เอาโทรศัพท์ผมอยู่ที่คุณได้ไงอ่ะ
ผมเปล่านะครับ
ถ้าคุณไม่ขโมยไป แล้วใครจะขโมยไป ฮะ
คนมันเป็นขี้คุกยังไง ก็เป็นขี้คุกอยู่วันยังค่ำนั่นแหละ
ผมไล่คุณออก รีบใส่ของจากร้านผมไป ไป
ขอโทษครับ
น้ำมาแล้วค่ะ
น้องครับ เก็บตังค์ครับ
มาแล้วค่ะ ทั้งหมดเป็น 250 บาทค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวพี่สแกนจ่ายนะ
สแกนตรงนี้เลยนะคะ
เอาโทรศัพท์พี่หายไปไหนอะเมื่อกี้พี่วางไว้นี่
เออ งั้นเดี๋ยวหนูช่วยโทรหาไหมคะ
โอเคครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เอาโทรศัพท์ผมอยู่ที่คุณได้ไงอ่ะ
ผมเปล่านะครับ ผมไม่รู้ว่ามาอยู่ที่ผมได้ยังไงอะครับ
เปล่าได้ยังไงว่าโทรศัพท์อยู่ที่คุณอ่ะ ถ้าคุณไม่ขโมยไป แล้วใครจะขโมยไป ฮะ
เสียงอะไรเนี่ย
ดาวนี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเสียงดังจัง
ก็เฟียสนะสิคะ ขโมยมือถือของลูกค้าท่านนี้ไปค่ะ
ผมเปล่านะครับ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
หยุด เอามานี่ พวกคุณสองคนเนี่ย ไปรอผมที่หน้าเคาน์เตอร์ และห้ามไปไหนนะ เข้าใจไหม ยืนเซ่ออยู่ทำไมเนี่ย ไปสิ ผมขอโทษด้วยนะครับ แทนลูกน้องผมด้วย นี่ครับ เดี๋ยวทางร้านเราเราจะจัดการ
เสียลมณ์จริงๆนะ ต่อไปเนี่ย ผมจะไม่มาเหยียบร้านคุณอีก
คุณลูกค้าครับ เดี๋ยวก่อนครับ คุณลูกค้า
นี่ ช่วยนั่งห่างๆฉันหน่อยได้ไหม ฉันไม่อยากนั่งใกล้พวกขี้คุก แล้วก็เลิกมองฉันด้วยขยะแขยง ฉันบอกได้เลยนะ ว่านายอะต้องโดนเจ้านายไล่ออกแน่ คอยดูเถอะ
พวกคุณสองคนมีอะไรจะบอกผมไหม
เจ้านายครับ ผมสาบานได้เลยนะครับ ผมไม่ได้ทำนะครับ
ฉันบอกคุณแล้วไงคะ ว่าถ้ารับคนแบบนี้เข้ามาทำงานอ่ะ ปัญหาจะเกิดขึ้นภายหลังอ่ะ
นี่คุณต้องการจะบอกอะไรผมกันแน่
ก็คุณรับไอ้ขี้คุกนี่เข้ามาทำงานอ่ะ คนมันเคยทำผิดมาก่อน มันก็จะทำผิดซ้ำๆเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ
ไม่จริงเลยนะครับ ตั้งแต่ผมออกมาจากคุก ผมก็พยายามเปลี่ยนตัวเอง เพื่อไม่ให้เป็นที่รังเกียจของสังคม ถึงสิ่งที่ผมทำอยู่ในตอนนี้ จะไม่สามารถลบเรื่องที่ผมเคยทำมาก็ตาม แต่สุดท้าย ผมก็อยากใช้ชีวิตแบบคนปกติทั่วไป มันก็เท่านั้นเองนะครับ
คนมันเป็นขี้คุกยังไงอะก็เป็นขี้คุกอยู่วันยังค่ำนั่นแหละ
เฟียสครับ ผมเข้าใจคุณดีนะ แล้วรู้ด้วยว่าคุณพยายามมากแค่ไหน แต่ว่ามันคงถึงเวลาแล้วล่ะครับ
ในที่สุดก็ไปพ้นสายตาฉันสักที
เดี๋ยวนี้ครับ ผมไล่คุณออก
ดีแล้วค่ะไล่มันออกเลยค่ะ อะไรนะคะ ทำไมถึงกลายเป็นฉันล่ะคะที่โดนไล่ออก
นี่คุณไม่รู้เลยเหรอ ว่าร้านเราอ่ะ มีกล้องวงจรปิดด้วย ใจเย็นหน่อยครับ คุณ คุณ และผมเห็นทุกอย่างทุกการกระทำของคุณ ผมไม่แจ้งตำรวจจับคุณก็บุญแค่ไหนละ รีบใส่ของจากร้านผมไป ไป ไปสิ เดี๋ยว กระเป๋าตังค์ผม เอามาคืนด้วย
นี่นี่ครับเจ้านาย
ขอบคุณครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ทำให้คุณเจอเรื่องแบบเนี้ย
เจ้านายไม่ต้องขอโทษผมหรอกนะครับ แค่เจ้านายให้โอกาสอดีตนักโทษอย่างผมได้เข้ามาทำงานที่นี่ มันก็เป็นบุญคุณของผมมากมายแล้วครับ
โธ่คุณเฟียส ผมเชื่อว่าการให้ที่ดีที่สุดนะคือการให้โอกาสคน คุณน่ะสมควรที่จะรับโอกาสนะครับ อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้คุณเป็นผู้จัดการร้านนะ
ขอบคุณนะครับเจ้านาย
ตั้งใจทำงานนะครับอืมงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ